ตอนนี้เรามาถึงกันที่ ส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูครับ อยู่ที่อำเภอกระบุรี นั่นคือคอคอดกระครับ อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับผม คอคอดกระครับ หมายถึงพื้นที่แคบที่สุดของแหลมมาลายู อยู่ในเขตอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง กับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ ระยะทางตั้งแต่อำเภอกระบุรีทางด้านมหาสมุทรอินเดียมาจดอ่าวไทยที่จังหวัดชุมพรที่เรียกว่าคอคอดกะ ก็เพราะขนานนามที่ที่ตรงนี้ตามชื่อของเมืองกระบุรีหรือตามชื่อของแม่น้ำกระบุรี พื้นที่ส่วนที่แคบที่สุดนี้กว้างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น ประเทศไทยสนใจเรื่องคอคอดกะมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ เพราะบริเวณนี้เป็นหนึ่งในบรรดาสถานที่ สามถึงสี่ จุดที่นักวิชาการกำลังวางแนวทางการศึกษาความเหมาะสมที่จะขุดคอ ที่จะขุดคลองระหว่างมหาสมุทรอินเดียและ กับอ่าวไทย คอคอดกะมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับจังหวัดระนอง เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันเป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดและอยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไป นะฮะ ก็คือฝั่งด้านเนี้ย กับฝั่งด้านนู้นอำเภอสวีชุมพรนะ ห่างกันแค่ เอ่อห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นครับ เนี่ยอยู่ตรงทางโค้งพอดีครับผม แล้วก็ข้างหลังก็เป็น แม่น้ำกระบุรีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงแม่น้ำเลย บริเวณ ด้านหลังครับผม นี่เป็นเหมือนการเป็นภาษาอังกฤษนี่ครับ นู่นฝั่งนู้นคือสหภาพเมียนมาหรือพม่าเพื่อนบ้านเราครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำกระบุรี แม่น้ำก็ก็ก็ใหญ่เหมือนกันนะ น้ำเยอะดีครับตอนนี้ พา ทุกๆคนมาครับผม เนี่ยจากด้านเนี้ยไปจรดฝั่งด้านนู้นที่สวีชุมพรนะ ความ ความที่มันแคบที่สุดคือห่างแค่ห้าสิบกิโลเมตร ถ้าเป็นธรรมดาถ้าเป็นส่วนอื่นเนี่ยที่อาจจะกว้างหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไปถึงร้อยฮะ แต่นี่อยู่แค่ห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้น เพราะว่าถ้า เขามีการขุดคือเหมือนว่าจะได้สัญจรทางอ่าวไทย มาสู่มหาสมุทรอินเดีย โดยอาจจะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เป็นคลองแต่สวีมาจนมาถึงตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำใหญ่นะครับผม แล้วก็เรือเดินสมุทรเรืออะไรก็จะผ่านมาแล้ว เราก็ อาจจะแบบเก็บค่าผ่านทางในสมัยนั้นได้ ไม่ต้องไปอ้อมตรงบริเวณช่องแคบมะละกาครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น ได้ยินมานานแล้วครับ แต่ยังไม่เคยมาครั้งแรกเลยครับ รู้สึกว่าน้ำก็ เหมือนอย่างนี้ก็เหมือนจะเบานะ แต่ผมว่าน่าจะไหลแรงครับ ช่วงหน้าฝนเลยเนาะ ภาพบรรยากาศมาฝากครับ ที่คอคอดกะ กระบุรีระนองครับ อันนั้นเพื่อนบ้านเราเมียนมา แสดงว่าอาจจะต้องเนี่ยแบ่งคนละครึ่งร่องน้ำ ตอนนี้ผมได้ชี้อยู่นะอาจจะจับตาดูมัน ฝั่งนู้นก็คือครึ่งของพม่า อันนี้ครึ่งของเรา ก็ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกเป็นอะไร นรสิงห์เหรอ เป็นกิเลน แต่เป็นสัญลักษณ์ของฝั่งพม่าเนาะ ครับ ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ ติดฝนครับผม